ถึงจะยากแค่ไหนแต่ใจก็ยังอยากได้นะครับ มีรายงานข่าวบอกว่าสเปอร์ยังหวังคว้าตัวคอนเนอร์ กัลลาเกอร์ของเชลซีแม้จะเจองานหินมากก็ตามนะครับ รายงานข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับบอกว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยยังคงไม่หมดหวัง และไม่หมดความพยายามในการคว้าตัวคอนเนอร์ กัลลาเกอร์กองกลางทีมชาติอังกฤษของเชลซีรายงานข่าวบอกว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับปรารถนาที่อยากจะได้ตัวกัลลาเกอร์มาเสริมเลนกลางตั้งแต่ตลาดซัมเมอร์ปีที่แล้ว และยังคงมีความพยายามต่อไปในช่วงตลาดมกราคมนี้ แม้เป็นข้อตกลงที่ยุ่งยากก็ตาม รายงานบอกว่าสเปอร์ครับจะไม่ละทิ้งความพยายามจนกว่าจะผ่านวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายหน้าหนาวก็คือวันที่ 1 กุมภาพันธ์ แม้รู้ดีว่าสถานการณ์ปัจจุบันของกัลลาเกอร์เป็นตัวหลักในแดนกลางของพอชนะครับและสวมปลอกแขนกัปตันทีมในช่วงที่ไม่มีรีสเจมส์ลงสนามด้วย ยังไงก็ตามนะครับเหตุผลที่เชลซีอาจตัดสินใจขายกัลลาเกอร์ก็ใช่ว่าจะไม่มี 1 คือเรื่องสัญญาปัจจุบันที่มีอายุถึงปี 2025 หรือเหลืออีกแค่ 18 เดือนสุดท้ายนะครับ และ 2 คือเชลซีเนี่ยต้องการเงินเพื่อรักษาสมดุลทางการเงินและให้เป็นไปตามกฎ Financial Fair Play ด้วยนะครับแต่อุปสรรคสำคัญที่สเปอร์ต้องเจอครับน่าจะอยู่ที่ความต้องการของนักเตะอย่างกัลลาเกอร์แหละที่อยากจะอยู่กับเชลซีต่อไป อยากลงเล่นกับเชลซีตราบนานเท่านานและต้องการต่อสัญญาฉบับใหม่เพื่ออยู่ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ออกไปจนเกินกว่าปี 2025 ก็คืออยากจะต่อออกไปอีกนะครับสำหรับคอนเนอร์ กัลลาเกอร์ ใจนักเตะเนี่ยไม่ได้อยากจะย้ายครับอยากจะอยู่เชลซีแต่สเปอร์ก็ดึงดันอยากจะได้นักเตะรายนี้นะครับเพราะว่ามองเลยอาจจะเป็นส่วนที่ขาดหายไปของท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ได้ครับอังเก้โปสเตโกกูอยากจะได้นักเตะรายนี้เป็นสิ่งที่โอ้โหต้องมาตามสำหรับอนาคตของคอนเนอร์ กัลลาเกอร์ทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม